俺の街に落ちてんじゃねえ。
ฮ่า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 นี่มันสนุกมากเลย หลังจากผ่านไป แปดหมื่น ปีที่ข้าไม่ได้สนุกมากเช่นนี้ หืม รู้สึกว่าแถวนี้จะมีคนอื่นนอกจากข้าอยู่ด้วย ลี่หลิงเกอร์รีบไปเร็วเข้า เดี๋ยวอีกไม่ช้ามันจะมืดแล้ว หยวนเซ้ง เจ้าไม่ได้ช่วยข้าแบกเลย แค่นี้เจ้ารอพวกข้าไม่ได้เลยงั้นหรือ มันเป็นเพราะความอ่อนแอของหันเก้งที่ทำให้ข้าต้องมีตัวภาระยิ่งนี้ ถ้าเราหาที่ปลอดภัยก่อนมืดไม่ได้ มันยิ่งทำให้เราทุกคนไม่ปลอดภัย ข้าขอแนะนำเจ้าปล่อยเขาไว้ที่นี่ซะเถอะ หยวนเซ้ง หันเก้งเป็นเพื่อนร่วมทีมของเรา เจ้าทำยังกะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป หันเก้ง มันยิ่งทำให้พวกเราเสียเวลามากกว่าเดิมนะ หลิงเกอร์ ข้า ข้าไม่เป็นไร เจ้าปล่อยข้าไว้ที่นี่แหละ ไม่มีทาง พวกเราพูดด้วยกันว่าจะอยู่ด้วยกันจนกว่าจะผ่านการทดสอบแล้วไม่ใช่หรอ แล้วข้าก็ไม่มีทางปล่อยเจ้าไปเด็ดขาด ข้า ข้างหน้านั้น หมาป่าใช่ไหม อะไรนะ หมาป่าอยู่ที่ไหน ข้าหมายถึงข้างหน้านั้นมีศพหมาป่าอยู่ ศพ บ้าน่ะ พวกมันตายทั้งหมดแล้วงั้นเหรอ บ้าไปแล้ว ที่จริงก็เป็นข้าที่จัดการพวกหมาป่านี้ทั้งหมด ถึงข้าจะซ่อนตัวตนของข้าได้ก็เถอะ เจ้าเป็นใคร ข้าเป็นหนึ่งในคนที่เข้าร่วมการแข่งขันบนเทือกเขานี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นศิษย์จากสำนักเดียวกันสินะ เจ้าเห็นหมาป่าที่ตายพวกนี้ไหม อยากรู้หรือเปล่าว่าใครฆ่า ข้าจะบอกให้รู้ไว้นะ ว่าข้าเป็นคนจัดการพวกมันทั้งหมดนี่เอง ถ้าหากว่าเจ้ายังอยากมีชีวิตอยู่แล้วก็จงส่งโทเค็นมาให้ข้าซะดีๆ เจ้าหนูนี่โกหกได้เก่งเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าข้าจะเป็นคนฆ่าพวกหมาป่านี้ทั้งหมดก็เถอะ มีอะไรตลกไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือไง ข้าบอกให้ส่งโทเค็นมาให้ข้า ไอ้หนูนี่มันอยู่ตัวคนเดียว มันจะต้องส่งโทเค็นมาให้ข้าแน่ๆ คนของเจ้าถูกเสือดาวเนบิวล่าทำร้ายมาสินะ ฮึ ไอ้ขยะสองตัวนี้ข้าแค่ให้พวกมันคอยติดตามข้ามาเท่านั้น เดี๋ยวนะ เจ้ารู้ได้ยังไงว่าพวกเราโดนเสือดาวเนบิวล่าทำร้ายมา และเจ้ารู้วิธีรักษาหรือไม่ เจ้า ถึงแม้ว่าข้าจะรู้วิธีรักษาแล้วทำไมข้าต้องช่วยพวกเจ้าด้วย ข้า ถ้าเจ้าช่วยเขา ข้ายินดีที่จะมอบโทเค็นของข้าให้กับเจ้า เอ๊ะ ลิงเกอร์ อย่านะ เจ้าหยุดพูดเถอะ เดี๋ยวเจ้าก็ตายเอาหรอก นางเป็นคนที่ใจดีและมีความชอบธรรม แค่นี้ก็คุ้มค่ากับการช่วยแล้ว เจ้าช่วยสหายของข้าได้หรือไม่ เฮ้ ข้าชื่อหยางเฉิน เจ้าวางสายของเจ้าลงบนพื้นก่อน ขอบคุณศิษย์พี่หยาง เฮ้เฮ้เฮ้ข้าเป็นหัวหน้าของทีมนี้นะ ข้ายังไม่ได้อนุญาตเลย สิบห้านาทีผ่านไป อะ เรียบร้อย ขอบคุณศิษย์พี่หยาง ไม่เป็นไร ศิษย์พี่หยาง นี่เป็นโทเค็นของข้า เปลี่ยนชื่อหลิงเกอร์เป็นหลิงเย่อนะครับ หลิงเย่อมันเป็นเพราะข้า ข้าขอโทษ ลืมมันไปซะเถอะ ข้าไม่ต้องการโทเค็นของเจ้า เอ๊ะ ศิษย์พี่หยางไม่ต้องการงั้นเหรอ ทำไมล่ะ จริงหรือ แค่นี้ข้าก็มีความสุขแล้ว ฮึ ก็แค่แทงเข็ม แค่สองเข็ม มันจุดสุดยอดอะไรขนาดนั้น แค่นี้ข้าก็ทำได้แหละน่า แล้วทำไมเจ้าไม่ทำตั้งแต่แรก ข้าแค่แค่อยากจะเห็นเจ้าทำได้จริงไหม บุคคลนี้ช่างพูดเรื่องไร้สาระซะจริง แต่มันก็น่าสนใจ ข้าควรเล่นกับมันซะหน่อยดีกว่า งั้นก็ดี ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ข้าขอตัวก่อน ช้าก่อน หืม ศิษย์พี่หยางเฉิน อีกไม่ช้ามันก็มืดแล้ว มันจะอันตรายเกินไปถ้าศิษย์พี่อยู่คนเดียว ทำไมไม่มารวมกลุ่มกับพวกข้าล่ะ ใช่แล้ว ศิษย์พี่หยางเฉิน ในเทือกเขานี้มีสัตว์ป่าอันตรายอยู่มาก มันจะดีกว่าถ้าศิษย์พี่หยางเฉินมารวมกลุ่มกับพวกข้า เราจะได้ปกป้องกันเองได้ด้วย เฮ้เฮ้ นี่จะไม่ถามความคิดเห็นของข้าเลยงั้นหรือ ข้ายังไม่อนุญาตเลย หยวนเซ้ง เจ้าจะมาหยิ่งอะไรในเวลาเช่นนี้ เจ้าคิดว่าเจ้าจะอยู่รอดได้เพียงแค่คนเท่านี้หรือ การฝึกฝนของเจ้าก็ไม่ได้สูงส่งอะไรเลย เจ้า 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 เจ้าหมายความว่ายังไงกันฮะ เจ้ามันก็แค่อยู่ระดับต่ำๆนี่เอง เจ้าลองพูดใหม่อีกทีสิ เจ้าก็อยู่แค่ระดับต่ำ เจ้าก็อยู่แค่ระดับต่ำ เจ้าแค่อยู่แค่ระดับต่ำ เจ้ายังจมูกหมูยังไม่ยอมสระผมแล้วยังไม่มีขนจมูก หยวนเซ้ง เจ้าจะพูดเอาชนะข้าให้ได้เลยใช่ไหมฮะ เออ พอเถอะ ข้ายอมแล้ว ข้าจะรวมกลุ่มกับพวกเจ้าก็ได้ จริงหรือ อืม เย้ เยี่ยมมาก ฮึ ข้าจะบอกอะไรให้เจ้ารู้ไว้นะ ข้าเป็นหัวหน้าของกลุ่มนี้ แล้วเจ้าจะต้องเชื่อฟังข้า แน่นอน ถือว่าเจ้าฉลาดใช้ได้ รอบๆนี้มีกลิ่นของสัตว์ป่าแรงเกินไป มันจึงดึงดูดสัตว์ตัวอื่นๆมาอย่างแน่นอน เราออกไปจากตรงนี้กันก่อนเถอะ ได้เลย งั้นเราไปกันเถอะ ลุยไปข้างหน้าเลย เอ๊ะ เฮ้ พวกเจ้าต้องฟังข้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนี้นะเฮ้ย ได้ยินที่ข้าพูดหรือเปล่า รอข้าด้วย